The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง
แม่มีความจำเป็นที่จะต้องแต่งงานใหม่ แต่คุณจินดาในวัยนั้นยังไม่เข้าใจถึงความจำเป็นของแม่ และความรู้สึกของเขาที่มีต่อแม่ก็เริ่มเปลี่ยนไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
พี่สุนทรโดนไปสักลูกนี่จุกแน่เลย
อ่ะจะเหลือเหรอ นัดเดียวอยู่ นะ
พี่ ไอ้ลูกนอกคอกพี่มาแล้ว
จะไปไหนเหรอลูก
ใครลูกแก
อ้าวจะใครที่ไหนซะอีกล่ะก็ลูกนั่นแหละ
แกทำอะไรอ่ะ
ไม่ กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัวหรอกพ่อนะ ไม่ทำอะไรเองหรอก
ฉันไม่นับญาติอะแก ทำไม หยิบปืนออกมาเนี่ยจะไปลักลอบตัดไม้บนเขาอีกอะดิ
ใช่ แล้วพ่อก็จะพาเองไปด้วย
ไม่ค่อยตู่กันกับพ่อเลี้ยงเท่าไหร่ครับ แกชอบบังคับอะไรไป ต่างๆนานาแต่ก่อนเขาก็ขึ้นเขาตัดไม้ยิงปูยิงปลาไปกันวัน มาเขาจะไม่ไปรับจ้างหาเงินที่ไหน
มึงไปกับมึงคนเดียวกูไม่ไปกับมึงหรอก ใครก็จะไปกลัวแก ทุย
ถุยถึงเมื่อวานซืนเฮ้ยปืนนะ เฮ้ย
เขาก็ว่ามึงไม่ไปใช่ไหมนี่แกก็แบกปืนไล่ยิงผม ไล่ยิงผมตามทุ่งนาผมก็ได้หนีมาอยู่กับยายสักพักหนึ่ง
มาหายายยามพ่อเขาไล่หนียายก็มึงมาอะไรมึงทำไมไม่อยู่บ้าน อยู่น้ำแม่เขา เขาก็ว่าอยู่ไม่ได้เขาไล่ผมหนีแกก็ นอนอยู่ที่นี่แหละ
พี่สุนทร เราหมดแล้วนะ เออเอาไงดีล่ะพี่ ฉันไม่มีตังค์แล้วอะ
โถ่เอ้ย มันจะไปยากอะไรวะระดับพี่สุนทรเขาเนี่ยเรื่องแค่เนี้ย มันกล้วย จริงเปล่าพี่
แบ่งแบ่งกันหน่อยไว้
เป็นไรไปอะพี่ ไม่ทำหน้าอย่างนั้นอะ หรือว่าพี่อะ ไม่มีเงินเหมือนกัน
เฮ้ย ทำไมกูจะไม่มีตังค์วะ เงินกูเก็บไว้ในบ้านเว้ยเดี๋ยวกูไปเอาออกมาให้
จ้าพี่จ้า
เอาเงินให้ข้าหน่อย เหล้าข้าหมดวะ
เออ
เอออะไรเราลูกน้องอร่อยข้างนอกด้วย เร็วเอาเงินมาเร็ว
เงินอะไรพี่ฉันไม่มีเงินเลยฉันไม่มี
อะไรวะมันจะไม่มีได้ยังไงวะจะมาโกหกข้าเนี่ย
ก็ฉันบอกว่าไม่มีไง
เฮ้ย
อะ
ดูค้นค้นดูไม่มีได้ไง
อะ โอ๊ย
แบบนกจันไม่มีเงินได้ไงฮะ
ไม่มีฉันไม่มีจริงๆโอ๊ยมันบอกว่าไม่มีโอ๊ย
นี่วอนซะ ดูที่เองกล้ากวนกูเหรอ
โอ๊ยฉันเปล่านะ โอ๊ยพี่
ลุกขึ้นมาดูนี่ไง
พี่ได้นอนฉันเจ็บนะ
เฮ้ยเอาเงิน
ไม่มี
ก็เอาเงินมาสิเว้ย
ฉันไม่มี
เอามา
อย่า
เอามา
อย่าเอาตังค์ฉันไปดิฉันจะเอาไปจ่ายค่าไฟพี่นอนฉันไหว้ล่ะขอฉันด้วยนะ
ส่วนมากแกทะเลาะกันแต่เรื่องผมมั่ง เรื่องแม่ไม่ตามใจอะไรเขามั่งเวลาเขาอยากได้อะไรต้องให้เขาได้ดั่งใจ ถ้าไม่ได้ดั่งใจก็แม่ก็โดนซ้อม
แม่
จินดา เอ้ยกลับมาแล้วลูก ไปอยู่กับยายซะนานเลยนะ
นี่หน้าแม่ไปโดนอะไรมาเหรอจ๊ะ
เออ เมื่อคืนแม่ลื่นล้มในห้องน้ำมาจ้ะ
แล้วนี่แม่ไปหาหมอหรือยังอะจ๊ะ
ยัง ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันก็หายเองอะ
แม่เอาเงินนี่ไปหาหมอนะแล้วที่เหลือแม่เอาเก็บเอาไว้ใช้
ใจมากลูก
เดี๋ยวข้าจะออกไปหาเพื่อนหน่อยนะ
เออจ้าเออพี่พี่เอาเงินนี่ไปซื้ออะไรกินนะจ๊ะ
แค่นี้นะ ก้าวลงมาในบ้านมันก็หมดแล้วเว้ย
พี่พี่อย่าเพิ่งโมโหนะฉันฉันให้หมดเลยจ้ะ
นี่มันอะไรกันแม่ วันๆฉันไม่เห็นมันทำอะไรเลย เอาแต่ไถเงินแม่ไปวันๆนะ นี่มึงเป็นลูกผู้ชายปะวะถึงต้องให้เมียหาเลี้ยงเนี่ยฮะ
เสียมากเลยนะไอ้จินดา
ทำไมแล้วกูพูดไม่จริง
นี่ปากดีเหรอ
แม่ไม่ต้องมาห้ามฉันนะ ดูที่มันทำกับแม่กับฉันสิ
แต่ยังไง เขาก็เป็นผัวแม่นะ
ใช่ มึงหัดรู้ไว้ซะมั่งว่ากูอ่ะเป็นผัวแม่มึง แล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วย
มึงไม่ใช่พ่อกู แล้วกูก็ไม่มีพ่ออย่างมึงด้วย
เห็นไหมจัน เห็นเรียกลูกของเธอยัง
จินดา
ที่ฉันต้องกินเหล้าเมายาอย่างนี้ก็เพราะอะไรก็เพราะฉันเบื่อลูกของแกเนี่ยแหละ
แกไม่ต้องมาพูดเลยถ้าแกดีจริงอะนะแกคงไม่ต้องให้แม่ฉันหาเลี้ยงอย่างไก่พวกแมงดาอย่างนั้นหรอก
ไอ้จินดา
อย่าพี่อย่าฉันขอร้อง จินดาหยุดนะนี่ลูกก้าวร้าวนะเขามากเกินไปแล้วนะ
นี่แม่อายุป่านนี้แล้วนะ ทำไมแม่ยังหลงผัวจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นอีกอะ
หยุดนะจินดานี่แม่มึงนะ มึงจะมาด่าแม่อย่างนี้ไม่ได้นะ
ผมก็ด่า ด่าแกร้องไห้จนแกตะโกนใส่ผมแกก็ว่าแม่มึงนะแม่มึงนะมึงจะมาด่ามึงจะมาว่าแม่มึงอย่างนี้เหรอแกร้องไห้มากที่สุดวันนั้นครับ
อีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาก็มีบุญคุณกับมึงเลี้ยงดูมึงมาเขาก็เปรียบเสมือนพ่อของมึงเหมือนกัน
นี่แม่เข้าข้างมันมากกว่าฉันอย่างนั้นเหรอ มันเป็นคนอื่นนะแม่
ถึงยังไงยังไงมันก็พ่อเมือง เขาเคยหาเลี้ยงมึงมานะผมก็ว่า ไม่เคยหาเลี้ยงผมหรอกมีแต่ผมหาเลี้ยงตัวเองผมว่าอย่างนี้ไม่เคยมีอะไรให้ผมภูมิใจเลยสักอย่างผมว่าอย่างนี้
ถ้าแม่รักมันมากอะนะ แม่ก็ไปอยู่กับมันคนเดียวเลย ไม่ต้องมายุ่งกับกู
ก็ด่าให้ถ้ารักเขามากก็อยู่กับเขาเถอะ เพราะผมจะไม่อยู่ด้วย
แล้วกูจะถือว่า กูไม่มีแม่
ไอ้จินดา
นี่แม่รักมันมากกว่าฉันอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย เบื่อเว้ย ลูกมึงที่เลี้ยงไม่เชื่อจริงๆเลยอีจัน กูไม่อยากจะอยู่แล้วเว้ยบ้านนี้น่าเบื่อ
แกก็ว่าผมเป็นพ่อมึงแหละเขาไม่อยู่กับกูเขาว่าอย่างนี้ก็ผมบอกว่าผมไม่ชอบผมไม่อยากให้เอา
พี่สุนทร รอฉันด้วย
ไป ไปเลย ขอให้รถแหกโค้งตายกันไปทั้งคู่เลยจะได้ไม่ต้องกลับตรงนี้อีกไป ไปเลย
พอดีแกกับแฟนแกขี่มอเตอร์ไซค์ออกออกจากบ้านมาทีนี้ผมก็ถึงกับแช่งแม่ให้ตาย
ขอให้รถแหกโค้งตายกันไปทั้งคู่เลยไปเลย ไป
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป แหกโค้งตายให้หมดเลยผมว่าอย่างนี้
จินดาเอ้ย เอ็งจะพูดจะจาอะไรอ่ะ ใจเย็นๆสิลูก จะชั่วจะดียังไงอ่ะเขาก็เป็นแม่เองนะ
บอกว่าไม่ให้ทะเลาะกับแม่มันเป็นกรรมเป็นเวร เขาเป็นแม่ยายก็สอนอยู่
เขาก็บอกว่า นั่นแม่นะยังจะดีจะชั่วจะเลวยังไงก็แม่ยังยกไว้เหนือหัว ผมก็ว่ายกก็ยกอยู่แต่บางทีก็พูด ไม่ให้เราเคารพเราก็ไม่เคารพถ้าแม่ที่ดีไม่เป็นอย่างนี้หรอกผมว่าอย่างนี้ครับ
ยาย ไม่ใครรักฉันเลยยาย ยังมียายอยู่นะลูกนะ ไม่ต้องเสียใจ
รอยร้าวของคุณจินดากับแม่จะดำเนินต่อไปอย่างไร ติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ใน The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่องทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา สี่ทุ่มห้าสิบห้านาทีทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองเสริมดวงให้ปังตลอดปีด้วยแผ่นทองท้าววิรูปักษ์อธิบดีนาคราชเจ้าแห่งพญานาคทั้งปวงผ่านพิธีมงคลเทวาภิเษกใหญ่เสริมบารมีค้าขายการเงินการงานด้านหน้ามีท้าววิรูปักษ์เป็นเทพองค์สีทองล้อมรอบด้วยพญานาคทั้งสี่ตระกูลด้านหลังมีคาถาบูชาพร้อมด้วยอักขระยันต์เสริมความเข้มขลังและพิเศษมีชุดตัวเลขมงคลให้ท่านได้เลือกวัสดุทำจากโฮโลแกรมสีรุ้งทรงพลังเรืองรองสามารถพกไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือใส่ไว้ด้านหลังโทรศัพท์เพื่อความเป็นสิริมงคลราคาเช่าบูชาเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบเก้า บาทค่าจัดส่ง สี่สิบ บาททั่วประเทศสนใจเช่าบูชาติดต่อทาง ไลน์ Official โดยสแกน คิว อาร์ Code หรือช่องทางอื่นๆ
โดนยิงก็มีโดนแทงก็มีปฏิบัติดีนี่จะผ่าน
ของดีๆที่เข้ามาในชีวิตของหนูหลา
เพียบเลยพี่ มันแสบมากมันแบบผมร้อนร้อนผมเขาตายต่อหน้าต่อตาผมผมช่วยเขาไม่ได้
ฉันสาบานเลยนะ ถ้าฉันกินเหล้าแม้แต่หยดเดียว ขอให้ฉันมีอันเป็นไป
อมรินทร์ทีวี